ช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหนุ่มคชานะครับวันนี้เขาจะมาอัปเดตผลงานใหม่ล่าสุดของเขานะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าแค่ของเลียนแบบนั่นเองครับซึ่งเขามาพร้อมกับลุคใหม่นะครับที่เป็นเวอร์ชั่นกะลาเหินกับทรงผมใหม่ของเขานะครับน่ารักและอยากจะบอกวันที่เขามาโปรโมท
ค่ะ อืม
Single ใหม่ล่าสุดของเขานะครับแฟนคลับเนี่ยมาเยอะมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับความน่ารักของหนุ่มคชานะครับพร้อมกับ Single ใหม่ล่าสุดของเขากันเลยครับ
สวัสดีครับคชา AF8 ครับ วันนี้ครับขอโชว์ก่อน วันนี้คชามีซิงเกิลใหม่นะครับ มาฝากเพื่อนๆชาว You ทู Play ครับผมมีซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่าแค่ของเลียนแบบครับทำไมถึงแค่ของเลียนแบบใช่ไหมครับ ถ้าสำหรับคชานะทำไมถึงแค่ของเลียนแบบมันเป็น มุมมองความรักมุมมองหนึ่งครับ ที่เวลาเรามอบความรักให้กับใครคนหนึ่งแบบเต็มที่เราสามารถให้เขาได้ในทุกๆอย่างครับ แต่มันติดตรงที่ว่า เขาไม่ได้อยากได้ความรักจากเรา เขาอยากได้ความรักจากอีกคนหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนที่เขาเลือกเลยครับ แต่เขาเลือกตัวจริงไปแล้วนี่ เราก็เลยกลายมาเป็นของเลียนแบบ ถ้าเป็นถ้าสำหรับผมนะผมมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันมันคล้ายๆของเลียนแบบแต่มันไม่ใช่มันคือการปรับใช้ก็คือการ การเอาข้อดีของคนที่แบบเก่งๆอะครับมาปรับใช้กับตัวเรา ให้เราแบบได้พัฒนาได้มากขึ้น ผมผมไม่เรียกว่าเลียนแบบนะ ผมเรียกว่าการปรับใช้มากกว่าอย่างนั้น สำหรับซิงเกิลนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากซิงเกิลแรกคือ แน่นอนว่าวิธีการวางเสียงของคชาเปลี่ยนไปเนื้อหาของเพลงดูถูกปรับให้ดูโตขึ้นครับผมแล้วซิงเกิลนี้คชาก็ได้มีโอกาสได้ ลงไปช่วยพี่แม็กซ์ ศรัณย์วงศ์น้อยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องเพลงว่าอยากได้เพลงแบบนี้ประมาณนี้เนื้อหาน่าจะแบบเป็นประมาณนี้ผมได้สื่ออารมณ์ได้ดีครับผมได้มีโอกาสลงไปช่วยทำเรื่องนี้ครับผมก็มีโอกาสได้ดูเนื้อร้องแต่พี่เขาส่งเนื้อร้องมาตัวแรกมาแล้วเราก็มานั่งดูซิว่าแบบเข้ากับเราไหมแล้วก็ถาม พี่ๆถามผู้ใหญ่ครับผมว่าโอเคไหมถ้าเป็นเนื้อร้องแบบนี้อ๋อสำหรับ เอ็ม วี เพลงแค่ของเลียนแบบใช่ไหมครับจะเริ่มทำเดือนหน้าครับผมต้นเดือนหน้าแล้วก็จะได้ฟังกันอย่างแน่นอนเอ้ยจะได้ดูสิจะได้ดูกันอย่างแน่นอนนะปลายเดือนหน้าครับผม ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับผู้กำกับ เอ็ม วี แล้วครับได้ไปนั่งประชุมกันแล้วว่าอยากจะให้ เอ็ม วี ออกมาเป็นประมาณไหนแต่ตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้ <laughs> ผมต้องอุบไว้ก่อนนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับผมก็อย่างที่หลายๆคนได้เห็นไปนะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทรงผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นคำร้องไม่ว่าจะเป็นทำนองจังหวะของเพลงแล้วก็เนื้อหาของเพลงที่ คชาถ่ายทอดออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันแน่นอนว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วคชาคิดว่าทุกอย่างดีขึ้นครับ โดยส่วนตัวคชาชอบไหมคชาชอบนะครับเพราะว่าก่อนเราจะทำซิงเกิลใหม่เนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ว่า ไหนๆก็จะทำซิงเกิลใหม่แล้วลอง make over ใหม่ไหมว่าควรจะเป็นแบบไหนก็นั่งคุยกับพี่ๆกันออกความเห็นกันสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับผมคิดว่าแบบทำทั้งทีก็ขอแบบให้มันดูแบบ โดดเด่นขึ้นมาให้ฉีกออกมาเลย หลังจากที่ปล่อยเพลงแค่ของเลียนแบบไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็มี feedback มาจาก อย่างแรกเลยคือมาจากแฟนเพลงแฟนคลับของผมเขาก็รู้สึกชอบรู้สึกว่าเออเพลงนี้ดูเป็นตัวคชามากขึ้นครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสไป รับรู้ feedback จากคนที่ไม่ใช่แฟนคลับของผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของผมที่แบบไม่ได้เจอกันนานๆเขาบอกเอ้ยเขาชอบเพลงนี้ ซึ่งฟังแล้วเขาแบบเขารู้สึกโดนซึ่งผมคิดว่าเพลงนี้ก็คงจะโดนใจใครหลายๆคนด้วยครับที่กำลัง ตกอยู่ในสภาวะเดียวกับคนในเพลงนี้นะฮะ สามารถดาวน์โหลดเพลงแค่ของเลียนแบบได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผมนะ โหลดเพลงของเลียนแบบแบบถูกกฎหมายนะครับที่เว็บนี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ สุดท้ายแล้วคชาก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ของคชาไว้ด้วยแล้วกันนะครับชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบนะเป็นเพลงป๊อปในอารมณ์เหงาๆเศร้าๆนะครับสำสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงเหงาๆเพลงเศร้าๆผมว่าเพลงนี้ต้องโดนใจคุณอย่างแน่นอนนะลองเปิดฟังดูครับ เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
โอ้โหแฟนคลับเยอะมาก
นะครับ อิจฉาหนุ่มคชาจังเลยนะครับเพราะพี่อยากจะมีแฟนคลับที่มาเยอะแบบนี้บ้าง
เหรอ ก็นี่ไงมีแบบน้องๆหลายคนแบบคนสองคนมาอะไรสัตว์
<laughs> มานะมาเก็บตังค์เลยนะเก็บตังค่าข้าว <laughs> นึกว่ามาชอบเรา
เอาหน้าอย่าเสียใจไป
เอาเป็นว่าก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มคชานะครับใครที่ชอบเพลงนี้นะครับรับรองว่า
ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ยทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณมากหนุ่มคชาที่มาอัปเดตผลงานนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างๆนะครับที่เอาพวกปลาทูนะครับผมมาฝากพวกเรา
อ่า
<laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ